สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาสูบน้ำเข้านากันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็มาสูบน้ำเข้านากันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อ่าทักทายเพื่อนๆยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มาสูบน้ำเข้านากันค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอ่าทักทายเพื่อนๆยามเช้าค่ะ บรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้ามาฝากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆยามเช้านะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้เราก็มาสูบน้ำเข้านากันค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ทักทายด้วยยามเช้าๆนะคะเพื่อนๆทักทายบรรยากาศยามเช้ากันค่ะ เอาวิวทุ่งนามาฝากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาวิวทุ่งนามาฝากค่ะ วันนี้ก็มาสูบน้ำเข้านากันด้วยค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาตั้งเครื่องสูบน้ำกันนะคะเพื่อน วันนี้มาตั้งเครื่องสูบน้ำกันค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นสายพานนะคะเพื่อนสายพานยาวมากเลยค่ะนี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะเอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็ไปดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปดูทุ่งนานี่ค่ะเพื่อนๆน้ำมันแห้งแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะเพื่อนๆได้มาสูบน้ำเข้านากันค่ะ ทักทายเพื่อนๆยามเช้ากันค่ะ บรรยากาศทุ่งนามาฝากนะคะเพื่อนๆมาแล้วก็มา ส่งงานก่อนค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะส่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆ ทักทายเพื่อนๆยามเช้าด้วยค่ะ นู้นพี่เขาก็ใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยรอบสองรอบสามแล้วหรือเปล่าไม่รู้ค่ะนู้นค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังเรายังกำลังใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเรากำลังใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เริ่มจางแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เริ่มจางแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนทักทายทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่นะคะเพื่อนทักทายยามเช้ากันค่ะเอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศทุ่งนามาฝากค่ะ วันนี้เห็นภูเขานะคะเพื่อนนู่นค่ะ เห็นภูเขาสีฟ้าๆค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะนู่นค่ะ เห็นภูเขาสีฟ้าๆอ่อนๆนะคะเพื่อนสวยงามค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เมฆก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะเพื่อนนี่ค่ะ บรรยากาศเมฆก็มาให้ดูนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุ่งนานะคะเพื่อนนี่ค่ะ ทุ่งนาเขียวขจีค่ะเพื่อนๆพี่ๆขานี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ ทุ่งนามาฝากค่ะ บรรยากาศทุ่งนานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆบรรยากาศทุ่งนาสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ น้องพอดก็มาด้วยค่ะนี่ค่ะ น้องพอดก็มาด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะนะคะ คนดูแลน้องนะคะเพื่อนๆ คนดูน้องค่ะเพื่อนๆพี่ขานะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากำลังเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ